สวนทุเรียนของพี่โอตั้งอยู่ในพื้นที่ไหนครับ
ตำบลอ่างคีรี
ตำบลอ่างคีรี
ค่ะอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะคะ
อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีครับพี่โอรู้จักสามเกลอเวอร์แพนตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงกับผลิตภัณฑ์นี้
ค่ะ
จริงๆใช้คู่หูตั้งแต่ปีที่แล้วช่วงลูก
ใช่ค่ะ ปีที่แล้ว
อ๋อใช้คู่หูมหัศจรรย์มาตั้งแต่ตอนเป็นลูก
ค่ะตอน
ใช่ค่ะ
ของปีที่แล้ว
เป็นลูกของปีที่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อตอนนั้นโตยังลูกขนาดไหน
ตอนนั้นลูกยังเล็กแค่นี้อยู่อะค่ะ
ลูกเล็กแค่นี้อยู่
ใช่ค่ะแล้วเรามาพ่น
พ่นคู่หูมหัศจรรย์ไป
ค่ะ
ค่ะ
แล้วลูกสวย
มันเป็นลูกแล้วไม่กลัวไง
ไม่กลัวค่ะมาแนะนำเราก็ลองใช้ดูแล้วเออได้ผลเหมือนที่น้องเขาแนะนำมาค่ะตอนเราไปทำใช่ค่ะผิวสวย
อ้าว ในช่วงที่มันเป็นลูกขนาดนี้แล้วเนี่ยนะ ผิวเริ่มสวยขึ้นแล้วขนาดลูกเป็นไง
ขนาดลูกกลมสวยดีอ่ะ
กลมสวยอ่า
ใช่ค่ะน้ำหนักดีด้วยนะ
น้ำหนักดีด้วยแสดงว่าปีที่แล้วได้เยอะพอสมควร
ก็ได้เยอะอะค่ะ
ใช้คู่หูมหัศจรรย์มาต่อเนื่องเลยไหม
ต่อเนื่องเลยค่ะได้ใช้มาเดือนกันยาค่ะ
ในช่วงเดือนกันยาทุเรียนของพี่โออยู่ในช่วงอะไร
ช่วงที่เราทำใบค่ะ
ช่วงทำใบก็คือเริ่มใช้ตัวสูตรใหม่เลย
ใช่ค่ะ
อยากถามพี่โอนิดนึงค่ะพี่อาจว่า
ครับครับผมได้ได้
ใช้เทคนิคยังไงคะกับการใช้เวอร์แพลนคู่หูมหัศจรรย์นวัตกรรมใหม่ของเราในช่วงตั้งแต่กันยามาถึงจนออกดอกเนี่ยว่าพี่โอไม่ทำสารใช้อัตราส่วนเท่าไหร่
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
อ่าพ่นยังไงคะกี่
ค่ะ
อ่าพี่โอบอกได้
วันเทคนิค
อ๋อ
เลยครับ
นิดนึงค่ะให้กับคนที่เขาอยากทำทุเรียนออกดอกโดยไม่ใช้
อ่า
อ๋อ
สาร
ใช่ใช่
ค่ะเราพ่นเหมือนกับว่าเราใช้ถังพันลิตรนะคะเราพ่นที่เราทำใบเราจะใช้สอง
ค่ะ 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 ค่ะ
อัตราส่วน
ซอง
ค่ะ
ต่อโวแพนสองซอง
กรดอะมิโนกรดอะมิโนสองซอง
ค่ะอะมิโนเวอร์แพลนสองซอง
อ่าไคโตซาน
ทาน
ครึ่งขวด
ครึ่งขวด
ต่อ
ค่ะครึ่ง
อ๋อ
น้ำหนึ่งพันลิตร
ขวด
ต่อน้ำหนึ่งพันลิตร
ค่ะเราพ่น
อ่า
ค่ะเนี่ยเราพ่นไปสักสามครั้ง
สามครั้ง
ค่ะ
ค่ะต่อเนื่องกันสิบวันครั้งสิบวันครั้งเราพ่นแล้วเราก็เห็นผล
ดอกมันเริ่มมาใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะใช่ดอกเริ่ม
ดอกเริ่ม
แล้วได้พ่นใต้ท้องกิ่งด้วยไหมคะ
มา พ่นค่ะพ่นใต้ท้องกิ่งแล้วพ่นใบ
ช่วงช่วงที่ดอกมาแล้วหรือว่าช่วงจะให้หรือดอกกำลังจะออกที่
สะสมอาหาร
เราช่วงที่เราช่วงที่เราพ่นให้ใบอ่ะเราจะพ่นแต่ใบอย่างเดียว
ว่าพ่นใต้ท้อง อ่า
ค่ะ
แต่พอเวลาเราพ่นตามใต้ท้องกิ่งเราจะพ่นแต่ท้องกิ่งอย่างเดียว
เพื่อให้ดอกมัน
สะสมอาหาร
ใช่ค่ะ
ออก
อ่า
สะสมอาหาร
อัตราส่วนผสมปรับไหมหรือเท่าเดิมเหมือนเดิม
สองซองครึ่งขวดอ๋อเท่าเดิม
ค่ะเท่าเดิมแล้วพอเราเห็นผลแล้วเราก็จะใช้แบบปกติ
ปกติ
ค่ะ
อ่าปกติคือหนึ่งซองกับหนึ่งซองอ่
ก้อนหนึ่ง
ใช่ค่ะ หนึ่งซองต่อหนึ่งขวด
า คือไคโตซานสำหรับพืชของเรา
มันมีสองแบบ
ค่ะ
มีทั้งแบบซองและแบบขวดไม่ต้องงงเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทั้งสองชนิดละลายน้ำได้ไวทั้งคู่นะครับง่ายต่อการขนส่งนะเราเลยปรับนวัตกรรมให้เป็นเป็นบรรจุในซองเพื่อที่จะใครส่งให้กันเพื่อนฝูงพี่น้องส่งให้กันจะได้ไม่ต้องเปลืองค่าขนส่งเออถ้าส่งเป็นขวดเป็นน้ำมันหนักเปลืองค่าขนส่งบริษัทเราก็ทำนวัตกรรมให้มันดีขึ้นให้เบาขึ้นก็เลยทำเป็นซองซะประสิทธิภาพเท่าเดิมครับประสิทธิภาพแจ๋วเหมือนเดิมครับพี่โอยืนยันครับหลังจากใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้างของพี่ใบมันเป็นยังไงแบบไหน
ค่ะ ค่ะไว จ้ะ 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 เท่าเดิม จ้ะ ใบสวยใบสวย
ใบสวย
ใช่ค่ะ
ใบสวยขึ้นเขียวมัน
ใบสวย
เขียวใช่ค่ะเขียวมันสวยเราใช้
แล้วตอนนี้ทุเรียน พี่โออยู่ในช่วงอะไรตอนนี้
ออกดอกค่ะ
ช่วงออกดอกโดยที่ไม่ได้ราดสารนะครับพี่โอไม่ไม่ราดสารนะครับ
ไม่ไม่ราดสารค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วดอกที่ออกเป็นไงพี่โอ
เราก็ดีใจเนาะว่าเห็นดอกมันออกมาใต้ท้องกิ่ง
อ่า อ่า
ค่ะ
ดอก
อ่า
มีเออออกเยอะ
ออกเยอะ
เยอะไหมเยอะออกเยอะด้วย
เยอะค่ะเยอะ ค่ะ
มันหลายคนบอกว่าถ้าไม่ราดสารก็ไม่ออกบางคนบอกโอ้กลัวว่าสูตรปรับปรุงใหม่ดอกจะออกไหมพี่โอยืนยันตรงนี้เลยว่า
ค่ะ จ้ะเราดีใจเนาะที่เราได้ใช้แล้วเราเห็นผลไง
ใช่
ไม่ราดสารแต่ออกดอกนะครับสำหรับคู่หูมหัศจรรย์สูตรปรับปรุงใหม่
ไม่ทำสารค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าพี่โอทำทำใบกี่ครั้ง
สามครั้งค่ะ
สามใบ
ทำใบสามครั้งนะแล้วตอนนี้ออกดอกออกสวยด้วยเยอะด้วย
สามใบ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
บอกสภาพต้นหน่อยตั้งแต่ปีที่แล้วสภาพต้นพี่เป็นยังไงแบบไหนหลังจากเก็บเกี่ยวไปแล้ว
หลังเก็บเกี่ยวแล้วเราใช้มาต่อเนื่องตลอดเลยต้นไม่โทรม
ต้นไม่โทรม
ค่ะ
อายุของทุเรียนของสวนพี่โอเนี่ยอยู่ในช่วงตั้งแต่ประมาณถึงสิบปีเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพี่โอยังบอกว่าพี่โอมีอีกแปลงหนึ่งซึ่งเป็นทุเรียนสาว
ค่ะ
อายุเท่าไหร่กี่ปี
ทุเรียนสาวห้าปีค่ะ
พี่โอเอาคู่หูมหัศจรรย์ไปฉีดพ่นด้วยปรากฏว่า
ไปค่ะฉีดพ่นด้วย ออกดอก
เยอะไหมถามจริงทุเรียนสาวที่ได้พอสมควรไหม
ก็ได้พอสมควรเราก็ยังตกใจเนาะว่าอุ้ยมันออกดอกได้ไงอ่ะก็เลยเอาไว้เถอะเขาบอกบางคนก็ว่าให้เอาทิ้งเอาดอกทิ้งเถอะบอกไม่ต้องเอาไว้แหละ
ได้พอสมควร เออ เออมันออกได้ไงวะเออเลยเอาไว้เลย เออ เออ ก็ได้พอสมควรเลย
จ้ะ ได้ผลค่ะ
เออแล้วปีนี้ก็ฉีดพ่นต่อเหมือนกันเหมือนแปลงนี้
เหมือนกันค่ะ
แล้วสภาพตอนนี้
กำลังออกดอกเป็นดอกเหมือนกันเลย
กำลังออกดอกเหมือนกันนะครับโดยใช้สูตรใหม่เนี่ยฉีดพ่น
จ้ะ ค่ะ ค่ะใช้สูตรใหม่เลยค่ะ
อ่าใช้นวัตกรรมใหม่ของเรานะครับสูตรใหม่ของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ชัดเจนนะครับจากเสียงของเกษตรกรจริงๆที่ได้สัมผัสกับสามเกลอเวอร์แพนของเราหลายคนอาจจะสงสัยอ่ะไหนบอกสามเกลอเวอร์แพนพูดอยู่แค่สองเรายังมีสารปรับปรุงดินอีกหนึ่งชนิดนะครับนั่นคือสารปรับปรุงดินหญิงเกษตรที่มาเป็นเพื่อนอินทรีย์ให้กับเกษตรกรแล้วก็สำคัญนะครับระวังนะครับท่านที่ไม่รู้จักหรือท่านไปหาซื้อทั่วไปส่งเดชส่งดาวระวังของลอกเลียนแบบนะครับตอนนี้มีเยอะมากนะครับเกษตรกรบางคนไปเจอของปลอมแล้วก็เลยพูดออกมาว่าโอ้ยของเราใช้แล้วดอกไม่ออกใช้แล้วไม่เป็นนั่นไม่เป็นนี่แต่นี่ครับเสียงจริงคนที่มาแนะนำก็เป็นตัวแทนของบริษัทจริงๆ
จ้ะ
นะครับเอาของจริงๆมาให้พี่โอได้ใช้ท้ายนี้นะครับผมอยากให้พี่โอฝากกับเกษตรกรนิดนึงครับว่าใครที่ยังไม่เคยได้รู้จักหรือยังไม่ได้สัมผัสกับสามเกลอเวอร์แพนหรือคู่หูมหัศจรรย์ที่พี่โอรู้จักเนี่ยพี่โอรบกวนบอกหน่อยครับ
จ้ะให้ลองเปิดใจใช้ดูนะคะใช้แล้วดีอ่ะเราเห็นจากการที่เราได้ทดลองใช้มาแล้วได้ผลเราไม่ต้องทำสารแล้วออกดอกให้เราเราก็ดีใจเนาะว่าเออเราใช้เราได้ผลจริงๆจากตัวแทนก็ดี
เออ อืม
เอ่อจากแบบที่ว่าเราไม่รู้เราสอบถามอะไรก็บอกหมดแล้วได้ผลเราก็ดีใจเนาะออกดอกกระดก
ครับ อืม
เยอะอะค่ะ
อืมท่านผู้ชมนี่คือคำยืนยันและเสียงจากเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงที่บอกให้ชัดเจนว่าสามเกลอเวอร์แพนของเรานะครับซึ่งมีผลิตภัณฑ์สามตัวก็คือหนึ่งกรดอะมิโนสำหรับพืชสองไคโตซานสำหรับพืชและสามสารปรับปรุงดิน นะครับหญิงเกษตรสังเกตครับอย่างที่บอกหญิงเกษตรก็จะมีตราโลโก้หญิงเกษตรใส่มงกุฎแบบนี้นะครับแล้วก็ตรา World Plant แบบนี้นะครับระวังของปลอมครับย้ำอีกครั้งแล้วพบกันในคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามเกลอเวิลด์แพลนท์
สามเกลอเวิร์แพน
สูตรใหม่
สูตรใหม่
ใช้ง่าย
ใช้ง่าย
ละลายไวเห็นผลทันใจ
ละลายไว เห็นผลทันใจไม่มีสารพิษตกค้าง
ไม่มีสารพิษตกค้าง เย
เย้
้